สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา A Secret สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ตั้งใจปลุกคุณผู้ชมด้วยขนมชนิดนี้ นี่คือซูเฟล่ ซูเฟล่เป็นขนมสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งต้องทำสดใหม่เมื่อได้รับออเดอร์เท่านั้น ขั้นตอนการทำก็เบามือที่สุด แล้วก็มีสูตรเฉพาะ และจะนำไปอบอีก สิบแปด นาทีที่ความร้อนที่พอดีพอดี จึงจะทำให้เนื้อขนมฟูขึ้นจนสุกสวยงาม เมื่อเสร็จแล้วก็ต้องรีบเสิร์ฟทันที เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน ซูเฟล่จะค่อยๆยุบตัวลง นี่คือบรรยากาศร้านนะคะ เป็นแนว French Cottage ค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าอาหารของที่ร้านนี้นะคะ เป็นแนว French Bistro ค่ะ โอ้ เคยมาร้านนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ แต่ดูนี่สิคะ สภาพของร้านหรือว่าบรรยากาศต่างๆ เหมือนไม่เคยผ่านกาลเวลาค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากจะอาหารอร่อยแล้ว เขาทำความสะอาดร้านทุกๆคืนเลย เพราะฉะนั้นร้านจึงดูเหมือนใหม่ ร้านนี้นะคะ ต้องบอกว่าทั้งอาหารและขนมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย เพราะว่าเป็นฝีมือระดับเชฟไก่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าที่ร้านนี้นะคะ มีซูเฟล่เยอะที่สุดในโลกค่ะ ไปแล้วไปแล้วพองหนอ
ไป
อย่าเพิ่งยุบหนอ
แล้ว
นี่กำลังยุบลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของอาหารชนิดนี้นี่คือซูเฟล่ค่ะ แล้วการันตีได้เลยนะคะ เรื่องของรสชาติ เพราะว่าคนทำอยู่ข้างๆเราเชฟไก่สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ โอ้ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีซูเฟล่เยอะที่สุดในโลกเลย ที่อยู่ตรงหน้านี่ชื่อว่า
เป็นซูเฟลเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
แล้ววิธีการรับประทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการทำซูเฟล่เนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่อยากรู้ว่าทำไมร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านนะคะ แล้วก็ signature เมนูเด็ดของร้านนี้ต้องเป็นซูเฟล่คะ
ก็คือที่มามาจากที่เรามีโอกาสได้ไปชิมขนมตัวนี้ตอนสมัยที่เรียนที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าขนมตัวนี้มันช่างอร่อยเหลือเกินแล้วก็เชฟที่เป็นผู้สอนบิวเราว่าขนมตัวนี้มันทำยาก
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้ความละมุนความพิถีพิถันเป็นพิเศษ
อืม
เสร็จแล้วตอนที่เราคิดเรื่องจะเปิดร้านว่าเราจะเอาขนมตัวไหนมานำเสนอ เราก็นึกถึงตัวนี้ เพราะเป็นขนมอบที่จะเสิร์ฟต่อเมื่อมีออเดอร์เท่านั้น
แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นขนมต้องรอ อย่างถ้าเราจะสั่งซูเฟล่ที่นี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อหนึ่งรายการ
เพราะ ผมผมเคยฟังอ่ะมีซูเฟ่ที่แบบสองแบบอ่ะมีข้าวกับหวานอ่ะอันนี้แบบแต่งกันยังไงครับ
เออ
ต่างกันก็คือซูเฟลที่เป็นของคาวจะใช้ไข่ขาวที่ตีโดยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ซึ่งก็จะเป็นฟองอากาศที่ค่อนข้างหยาบ ส่วนซูเฟลที่เป็นของหวานจะตีด้วยไข่ขาวที่ผสมน้ำตาล ฟองอากาศก็จะนุ่มเบาและละเอียด จริงๆซูเฟลนะคะ เมื่อ มาวางอยู่ตรงหน้า ต้องรีบทาน เพราะว่ามันจะอร่อยที่สุดตอนที่ออกมาจากเตาอบไม่เกิน สาม นาที
ข้างในเขาก็เหมือนกับเป็นเป็นแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนที่ออกมาแล้วทานเลยเนี่ย มันจะฟูแล้วก็นุ่มเหมือนฟองน้ำนะคะ
นุ่มละมุนเนาะ
นุ่มมากเลยแม่
very soft อะ
very soft เลย
อยากรู้ซูเฟลเนี่ยอ่ะพูดจริงๆนะเอาเฉพาะว่าเมืองไทยก็หาทานยาก
ค่ะ
แต่ถ้าไปฝรั่งเศสหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยแนะนำหน่อยว่าควรจะไปไปหาทานเป็นร้านคาเฟ่หรือร้านลักษณะไหนอะ
ซูเฟลเนี่ยจะต้องไปที่เป็นร้านที่เขาขายเฉพาะ เคยได้ยินมาว่ามีบางร้านเนี่ยมีประมาณ สี่สิบ รายการสี่สิบ
โอ้โห
รสชาติ ก็คือจริงๆแล้วที่ฝรั่งเศสน่ะ
ความสำคัญ
ให้ความสำคัญกับการรอของอร่อย
ซูเฟล่แอนด์มีเนี่ยเป็นความฝันที่โรแมนติกของคุณไก่
ก็คือจริงๆอ่ะเราก็ต้องมาคิดที่ว่าจะทำยังไงให้คนรอของอร่อย มันก็คือความพิเศษที่เราทำต่อเมื่อคุณบอกให้เราทำนะ จริงๆแล้วการรอเนี่ยมันก็ไปลิงก์กับการให้เวลา การที่เราจะให้เวลาเนี่ยมันหมายถึงเราก็ต้องรักคนที่เราอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันรอขนมอร่อย
อืม
มันก็คือการสร้างมื้อนั้นให้มีความรักให้มีความผูกพันความโรแมนติก
ทำยังไงคนรู้จักซูเฟลครับ
คือเราก็ต้องให้เขาทราบกระบวนการคำว่าซูเฟลเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
อืม
ขนมซูเฟลคือการผสมผสานระหว่าง base ของรสชาติมาผสมกับเมอแรง ผสมกันเสร็จแล้วนำไปเข้าอบแล้วก็ออกมาเสิร์ฟ
และแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนที่เข้ามาที่ร้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสิคะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำค่ะยิ่งลูกค้านั่งนานแปลว่าลูกค้ามีความสุข
อืม
แล้วการที่เขารอได้แปลว่าเขายินดีกับรสชาติที่เขากำลังจะได้รับ
หล่อได้อ๋อ แบบ
รอก็รอได้แต่ระหว่างรอก็อยากจะทานอาหารอร่อยด้วย
ค่ะ
ใช่
อยู่ตรงหน้าลูกอันนี้คงไม่ถึงยี่สิบนาที
อันนี้เป็น lobster ซึ่งที่นี่จะใช้ live lobster นะคะเป็น
ไหล
Canadian live lobster เพราะว่าการที่เราใช้ live lobster เนื้อจะหวานสด แล้วก็เรานำมาผัดกับกระเทียม พริกแห้ง น้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่มันของ lobster ลงไป แล้วก็เนื้อ lobster ลงไปผัดด้วย จากนั้นเวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ย เราก็จะราดน้ำมันของพริกนะคะ แล้วก็จะมีตัวไข่ปลาแซลมอน top เข้ามาด้วย
โอ้
นุ่มมาก
อันนี้คือซูเฟลที่เป็นเมนูหวานชื่อว่า
เป็นซูเฟลทีรามิสุค่ะ
เออโอ้ยคุณผู้ชมเจาะลงไปนี่นะคะ
ข้างนอกจะกรอบ ข้างในจะนุ่มฉ่ำ เนื้อจะมีความเป็นคัสตาร์ดนิดๆนะคะ ใส่ซอสนิดนึง ใส่ไอศครีมนิดนึง เพราะว่ามันจะ complete ก็ต่อเมื่อมีความร้อนของซูเฟลที่เพิ่งอบใหม่ มีความเย็นของไอศครีมนะคะ แล้วมีความฉ่ำของซอสค่ะ
อืมกำลังอยู่ใน heaven นะ
เคาะเปิดประตู
โอ้ยยังกรอบอยู่เลยมาก
แจ่มไหม เห็นไหมถึงอยากให้รีบกินไงโอ้ยผู้ชมเราเข้าใจแล้วค่ะว่า ซูเฟลเนี่ยธรรมชาติเขาเป็นยังไง รสชาติที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมและการรอคอยที่คุ้มค่านะคะ
และอันนู้นก็
ได้
signature อีกอันนึงนะคะ เป็น smoked panna cotta ค่ะ อันนี้เปิดขึ้นมานะคะ จะมีควันของลาเวนเดอร์ทานกับเบอร์รี่ compote นะคะจะสดชื่นทานแล้วมีความสุขด้วยกลิ่นของลาเวนเดอร์เนี่ยช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อเหรอฮะ เด้งดึงเด้งดึงมากเนื้อเนียนมาก กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นมันออกไหม้นิดๆอะแต่มันไม่ได้ไหม้นะคะคือมันเป็นเหมือนกลิ่นแบบธรรมชาติอะ
กลิ่น smoke ค่ะ
อ้าวกลิ่น smoke เขาอะค่ะเห็นไปยืนอยู่ที่ข้างหน้านั้นนะคะ
ใช่
ไหน
หลังเคาน์เตอร์เนี่ยผลิตตัวนี้
อันนี้เป็น crème brûlée ค่ะ
ครีมบูเรตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ขายดีมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็น crème brûlée ที่เรานำส่วนผสมของนมและครีมนะคะ ไป infuse กับ jasmine tea เสร็จแล้วเรากรองเอาเนื้อนมครีมออกมาตีกับไข่แล้วก็ไปเข้าอบ
Happy birthday ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ความประณีตนะคะแล้วก็ความอร่อยรสชาติเนี่ยจะโดดเด่นกว่าเบเกอรี่ที่อื่นมีบุคลิกแล้วก็เป็นบุคลิกที่แบบ elegant มากเลยอะเนาะอันนี้เป็นเพราะว่านอกจากพรสวรรค์ของเชฟไก่แล้วอะ ingredient มีผลไหมคะ
ใช่ค่ะ ingredient เนี่ยจะมีผลต่อทั้งอาหารแล้วก็ของหวาน คือถ้าเราใช้ของดีทำยังไงผลลัพธ์มันต้องอร่อย
อืม อืม
และทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีด้วย
คือไม่ต้องบินไปฝรั่งเศสแล้วค่ะอยากจะทานขนมอยากจะทานอาหารในแนวแบบ French Bistro มาที่นี่เลย ซูเฟล่ แอนด์ มี
ค่ะ
ครบเลยนะคะเปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ ไม่มีปิดเบรกค่ะเปิดทั้ง้วันค่ะ
โอ แต่ว่าเขาบอกว่าเวลามาเนี่ยจะเอารถเข้ามาจอดในร้านไม่ได้
ข้างในอ่ะจะเป็นวัดโพแมนนะคะ ซึ่งเรามีที่จอดรถกว้างขวางไว้รองรับลูกค้าค่ะ
อืม อืม
ต้องใช้ golf car ได้กับ
ใช่ค่ะ เรามี golf cart ไปรับส่ง
อ๋อมีรถกอล์ฟรับส่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาได้เลยตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะสามารถสอบถามเส้นทางหรือว่ารายละเอียดต่างๆได้ที่หมายเลขอะไรคะ
ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดแปด ศูนย์สี่สี่สอง ค่ะและอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ
อืม
ศูนย์เก้าสอง แปดเก้าแปด แปดสี่หกสามค่ะ
อืมก็ต้องบอกว่า ซูเฟล่ แอนด์ มี นะคะเป็นร้านที่น่ารักที่ต้องรอเหมือนความสำเร็จของคุณไก่นั่นแหละกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้คุณไก่ก็ต้องใช้เวลารอคอยนะคะแล้วก็เช่นเดียวกับความรักดีๆเราก็ต้องใช้เวลากับเขาเช่นกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณไก่มากๆเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแม่ผมอยากซื้อนี่กลับบ้านอ่ะคุณแม่อยากซื้อปลาไข่ไหมครับ
อืม แม่เหรอแม่ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับ ไหน
อืมนี่ไง อันนี้แม่เตรียมแล้วก็ตั้งใจมากเลยอยากจะซื้อไปฝากคนที่แม่รักแล้วก็ห่วงใยนะคะนี่ก็คือ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin วิกล่องนี้มีประโยชน์มากเพราะว่าในนี้นะคะเป็นการรวมคอลลาเจนถึงสามชนิดแล้วก็มีวิตามินอีกสิบเจ็ดชนิดด้วยกันดูดซึมไวหอมอร่อยรับประทานได้ทุกเพศแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่เหมาะจะส่งต่อให้เป็นของขวัญมากเพราะฉะนั้นเลือก A Secret Multi Collagen Plus Vitamin แทนคำบอกรักถึงคนที่คุณรักแล้วก็ห่วงใยสั่งได้เลยนะคะตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ ช่วงต่อจากนี้ไปเราจะแนะนำเมนูหวานชื่นรื่นรมสไตล์ Hale's Blue Boy กันในช่วงของเชฟสายฮากับภารกิจหวาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเชฟสายฮากับภารกิจหวานค่ะ เมนูสุดหวานชื่นรื่นรมนะคะ ในสไตล์น้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy
คิดถึงก็เลยมาหาพร้อมกับภารกิจใหม่ครับ
ให้ทำอาหารตามภาพ เรามาทำดังโงะสามสีกันดีกว่า สีที่เราจะทำวันนี้นะคะ มีสีเขียวที่มาจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy กลิ่นครีมโซดา สีเหลืองนะคะที่มาจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy กลิ่น
สับปะรด
และสีแดงนะคะมาจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy กลิ่น
สละ
เราจะเอาแป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy นะคะ แล้วก็น้ำมาผสมรวมกัน หลังจากนั้นเราจะเอามาปั้นเป็นลูกกลมๆ เอาแป้งเนี่ยมาต้ม เดี๋ยวเราจะเอาน้องดังโงะมาเสียบให้อยู่ในไม้นะ แต่อยากบอกเลยนะว่าสีสดขนาดนี้ไม่ได้มาจากอะไรเลยนะ
มาจากอะไรครับ
มาจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy เท่านั้นเอง สามารถเข้าไปจดสูตรได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ Hale's Blue Boy ค่ะ
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hale's Blue Boy
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ดีโด ยาสีฟันกู๊ดเอจ จอดเลยจ้า ว้าว โอ้ยพุ่งตัวมาบางแสนเพื่อจะมาที่นี่เลย เขาลือกันว่าที่นี่นะ ตัวใหญ่ให้เยอะ ที่บอกว่าตัวใหญ่คือหอยนางรมสดค่ะ ตัวใหญ่มากๆ ใครๆก็ชื่นชมนะ คุณแม่นี่มานี่เตรียมเต็มที่เลยนะปุ๊บเต็มเต็มคำเลย
โอ้โหคุณแม่ตรงนี้แหละผมชอบเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมีแบบอาหารอร่อยกับมีจานใหญ่ๆอะคุณแม่
เออเต็มอิ่มเต็มปากเต็มคำแล้วไม่ได้มีแค่ยำค่ะ แต่ชื่อเขาคือร้านยำวอนแซ่บมาลูกมา ยำวอนแซ่บว้าว แต่ที่สุดก็พาลูกชายมาถึงแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยเด่นมากเรื่องความใหญ่ ใหญ่แล้วก็ใหญ่ทุกอย่างนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียว สดอร่อยด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กับลูกสาวเจ้าของร้านนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอ้อ
ค่ะใช่ค่ะพี่
น้องอ้อนะคะเอาถามความรู้สึกก่อนว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ร้านเราเนี่ยนะคะ เป็นร้านดังของบางแสนแล้ว
ก็มีความสุขนะคะ happy ที่แบบว่าลูกค้าแนะนำกันมาอะไรเงี้ยค่ะพี่ท็อปใช่มาต่อศุกร์เสาร์นี่คือต่อบัตรคิวกันเลย
แต่เขาบอกว่าก่อนที่จะคึกคักอย่างนี้ ใช้คำว่า เจ๊งมาก่อน
ใช่ค่ะพี่เจ๊งมาก่อนเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่เขาไปเซ้งจากหลาน คือเขาไม่ไหวเขาก็จะเจ๊งเงี้ยค่ะ คุณแม่เขาก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำอยากจะ present ของบางแสนอย่างเงี้ยพวกปูไข่ปูหนูก็บอกให้คุณแม่เปลี่ยนชื่อร้านเถอะแม่ก็แบบว่าไม่เอาอ่ะฉันเป็นคนหาดวอนฉันจะใช้ชื่อเดิมนี่แหละ คุณแม่แบบว่าไม่กลัว เรามีของดีที่จะเสนอ แต่ก่อนร้านเดิมเขาขายแค่ยำแต่นี้คุณแม่ก็จะมาเพิ่มข้าว เพิ่มอาหารพื้นบ้านของประจำจังหวัดชลบุรี
สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าเมนู
สี่ร้อยกว่าเม่นู
ใช ใช่สี่ร้อย
สี่ร้อยแบบ
สี่ร้อย a year แสดงว่าคุณแม่เนี่ยอาชีพเดิมเป็นเชฟป่ะฮะ
แต่เดิมขายดอกไม้ลำบากมากขายดอกไม้หน้ามณีแก้ว คนบางแสนเขาจะรู้เลยว่าเจ๊ดาวอะขายดอกไม้ขายพวงมาลัยค่ะ
แรกๆทำเป็นยังไงฮะผลตอบรับเมนูใหม่ของแม่เด็ดนะยำของแม่ฝีมือเพิ่มเมนูนั้นเมนูนี้คนตอบรับยังไง
ตอบรับดีมากนะคะพี่
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
ต้องสืบหาหน่อยว่าแม่มีวิธีการทางการตลาดยังไงทำไมเพราะว่าร้านเดิมคนก็มีภาพจำแล้วแล้วคนก็รู้แล้วล่ะว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะแต่แม่ทำยังไงที่คนมารู้จักภาพใหม่ของร้านนี้ไปบอกหน้าร้านติดป้ายใหม่
ใช่พี่ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะพี่
หรอ
ลงในเน็ตใช้เวลาเพจร้านแล้วก็เหมือนแบบว่าเราก็จะจะได้ลูกค้าปากต่อปากด้วยใส่ใจลูกค้าว่ารู้รู้จักร้านได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าอ๋อเพื่อนแนะนำมามากันทีกินกันทิ้งเจ็ดแปดพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม ลูกชายดิฉันนั่งมองน้ำลายไหลแล้วล่ะ
อ๋อ
มองซ้ายทีมองขวา
อยากกิน
อยากกินแล้ว
น่ากินไหมน่ากิน
ลิ้นติดโปร สวัสดีค่ะ
แหมเตรียมตัวแต่งงานเลยนะ
วันนี้วันนี้มาเพราะมาจะมางานแต่งงานคุณนี่นะ
โอ้ไม่ได้งานแต่งงานค่ะงานนี้เป็นมหกรรมงานใหญ่เลย
เออ
ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ทิ้งท้ายปีนี้นะคะสำหรับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญหกสิบหก
อ่าวันที่แปดถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นบีนะคะสิบวันเต็มสิบวันเต็มแล้วก็สิบวันเต็มร้านแรกคุณทำชื่อร้านอะไรคะ
ร้านหมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลานะคะ
อ่า
โอ้โหอร่อยมากคุณผู้ชมหมูเค็มหรือว่าเบคอนทอดน้ำปลา
มีอันนี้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 
โอ้โหอร่อยมากแล้วเนื้อหมูเนี่ยนะคะก็เป็นอันนี้โอ้โห เขาต้องไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังบางๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็ชิ้นหั่นชิ้นหนา
ชิ้นหนา
อร่อยมากอร่อยเต็มปากเต็มคำเลยแล้วมีหมูเค็มแบบยาว
อ่า นี่ไง
หนากำลังดีนี่แค่พูดถึงก็น้ำลายจะไหลอ่ะ
แบบยาว อันนี้คุณท็อปกิน
นะ
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
เป็นไงคะคุณท็อป
อืม
ขึ้นสวรรค์
อืมเอามาอีกหนึ่งร้านกะหรี่ปั๊บสูตรแชมป์ประเทศไทยอันนี้เนี่ยนะคะเป็นกะหรี่ปั๊บสูตรแป้งบางกรอบอร่อยไส้แน่นๆไส้กะหรี่ปั๊บเนี่ยเขามีทั้งหมดหกไส้แต่ไส้ที่เป็นไฮไลท์และขายดีมากๆเป็นไส้ไก่ best seller ค่ะ
ดีมาก
แล้วไส้เขาเดี๋ยวจะหักให้ดูว่าเด็ดแค่ไหน
แค่ไหนอ่ะ
แค่นี้ อุ้ยกรอบอ่ะ คุณแม่
ไหนดูสิ
โอ้ย กรอบอ่ะ
กรอบกรอบ
อืม
อร่อยมาก
อืม
อือ
ไส้สับปะรด ต้องบอกว่าระดับแชมป์มาเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดต้องไปเจอกันที่นี่ที่เดียวเลยงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญหกสิบหกวันที่แปดถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์คชั้น
อ่า
บี ค่ะ
สิบวันเต็มสิบวันเต็มสิบวันเต็มราคาสินค้าในงานจับต้องได้และมีโปรโมชั่นพิเศษทุกงานคุณต้องขาลาก่อนนะคะจะไปงานแล้วค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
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 สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ดอกบัวคู่แชมพูและครีมนวดผมสมุนไพรอัญชัน ลูกอยากกินอะไรครับ
ต้องลองใช้อันนี้นะครับสตาร์ทจากอันนี้เลยนะแม่
อ๋อกั้งดองกั้งดอง
อันนี้ก็คือ
กั้งไข่ดองหายากมาก
กั้งไข่ดองอันนี้เป็นกั้งนะเรามองนึกว่ากุ้งแลบลิ้น
อ้าวไม่ใช่กุ้งเหรอครับ
ดิฉันจะต้องให้ลูกกินก่อนเอาลูก
อ่า อ่าสูตรเด็ดของคุณแม่เลยทุกคนติดใจหมดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สุดยอดเลยค่ะ
นี่ค่ะดิฉันก็ต้องใส่ลงไปให้สมกับที่
แซ่บแซ่บค่ะ
แบบเจลลี่เลยแบบเนี่ย
อ่า
เก็บช้อนอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
<laughs>
อีกหนึ่งเมนูที่ใหญ่แล้วใครเห็นก็อลังการนั่นก็คือ
หอยนางรมยักษ์ค่ะพี่
โอ้ย
หอยนางรมยักษ์จานนี้และดิฉันเป็นคนมือใหญ่นะ
กินคำเดียวนะจะกินไม่ได้นะจริงๆอ่ะ
อ๋อต้องตัก
อยากรู้ว่านี่เขาเป็นหอยนางรมของทางบางแสนหรือว่าสุราษฎร์
ของสุราษฎร์ค่ะพี่ท็อป
ใช่ไหมหอยสุราษฎร์เนาะ
ใช่หอยสุราษฎร์ค่ะ
แบบจุยซี่มากนะครับคุณแม่อยู่อยู่ในนี้แบบ
หอมด้วยอ่ะ
อ๋อ
อืมจานนี้ ใครมาใครต้องสั่งขอชื่อเมนูเขาหน่อยค่ะ
ชื่อยำวอนแซบค่ะเป็นปูเป็นกุ้งเป็นหอยแครงไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียวค่ะพี่
ช่วยบอกหน่อยเถอะว่าจานนี้ที่ว่าคุ้มราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สามร้อย
ไม่อ่ะพี่ว่าไม่คุ้มอ่ะ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกโคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ
โคตรคุ้ม
มีทั้งแซลมอนนะคะมีหอยนางรมมีเอ่อปูมีกุ้งมีแบบกุ้งไม่ใช่เล็กๆอ่ะ
แบบใจอย่างนี้เลย
คือความที่วัตถุดิบทุกอย่างสดแล้วก็มารวมรสกันแล้วสิ่งหนึ่งที่ร้านนี้โดดเด่นคือการไม่ได้ทำรสจัดเกินไปแย่งรสชาติของความสดของของตัววัตถุดิบกำลังดีไม่เผ็ดจนแบบโอ้โหอ้าปากแบบโอ้โหแต่มันนัวมากเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่อย่างที่คุณแม่บอกเอาไว้การเพิ่มเมนูของร้านจากยำแตกลายมาเป็นข้าวผัดต่างๆซึ่งแม่ยืนยันว่าแม่ผัดเก่ง
อยาก อืม
อยู่หน้าคุณอ้อมีข้าวผัดอะไรบ้างนะ
อันนี้เป็นข้าวคลุกไข่ปูเนื้อปูค่ะพี่อันนี้กันเชียงอันนี้ไข่แท้ๆอันนี้ก้ามปู
แล้วก็ตัวนี้
หมึกผัดน้ำดำค่ะพี่ท็อป
หมึกผัดน้ำดำนะคะตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันกินกับข้าวนะนี่นี่นี่
ค่ะ อ่า หมึกไข่ผัดน้ำดำลองกินลอง
อ่าเดี๋ยวให้ลูกชายคนเล็กฉันกินค่ะ
เขากินเราหิวข้าว
เราบอกคุณผู้ชมว่าทีนี้ใครมาที่บางแสนนะไม่ต้องถามแล้วนะคะว่าจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินถ้าจะกินอาหารทะเลด้วยถ้าจะกินยำแซ่บๆด้วยจะไปกินที่ไหนมาร้านนี้เลยนะคะยำวอนแซ่บแต่ถ้ามาไม่ถูกอยากโทรสอบถามพิกัดนะคะโทรมาได้ที่
ค่ะ ศูนย์เก้าสอง หกศูนย์ห้า แปดเก้าศูนย์เก้า ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราเจอแล้วนะคะร้านนี้จากเดิมเจ้าของร้านเนี่ยเป็นแม่ค้าขายดอกไม้แต่ตอนนี้เปลี่ยนสถานะเป็นแม่ใหญ่แล้วไม่ใช่ว่าเป็นแม่ใหญ่ธรรมดาเป็นแม่ใหญ่ของวงการยำและวงการอาหารทะเลแต่ความใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่ไซส์ของอาหารค่ะความใหญ่มันอยู่ที่หัวใจของคุณแม่ต่างหากนะคะไม่ว่าจะเจอปัญหายังไงไม่มีท้อไม่มีถอยวอนให้เข้ามาเลยเพราะคุณแม่ลุยสู้เต็มที่จนวันนี้มีร้านนี้ยำวอนแซ่บอย่าพลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ